เคยเห็นโน้ตบุ๊ก two in one พับได้ สามร้อยหกสิบ องศา ที่ใช้งานได้มากถึง สี่ โหมดกันไหมครับ และที่สำคัญราคาแค่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แบตเตอรี่อีกใช้งานได้ยาวนานถึง เจ็ด ชั่วโมง ตัวหน้าจอเนี่ยก็รองรับทั้ง touch screen และปากกา stylus ด้วยนะครับ สัมผัสแรกที่ผมได้จากเจ้าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับ ก็คือน้ำหนักที่เบามากแค่ แปดร้อยเก้าสิบสี่ กรัมเท่านั้นครับ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการพกพาใช้เรียนออนไลน์ หรือแม้แต่ใช้งานในชีวิตประจำวัน ผมขอแนะนำเลยครับ ส่วนสาเหตุที่ทำให้เบาได้ขนาดนี้นะครับ ก็เพราะว่าตัวเครื่องผลิตจากแมกนีเซียมลิเธียมอลลอย แข็งแรง เบา และก็ทนทานมากครับ แถมยังเสริมลุคให้ดูหรูหราและก็พรีเมียมขึ้นมาด้วยครับ และที่ผมบอกว่า สามร้อยหกสิบ องศาที่ใช้งานได้มากถึง สี่ โหมดเนี่ย จะมีโหมดอะไรบ้าง เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับ เริ่มแรกก็จะเป็นโหมดแล็ปท็อปทั่วไปนะครับ ใช้สำหรับพิมพ์งาน เอกสารพื้นฐานทั่วไปได้สบายๆนะครับ โหมดที่ สอง ก็จะเป็นโหมดแท็บเล็ตหรือว่า Studio Mode นั่นเองนะครับสำหรับใครที่จะวาดรูปนะครับหรือว่าเขียนจดโน้ตต่างๆเนี่ยโหมดนี้เหมาะมากนะครับ แล้วโหมดที่ สาม ก็จะเป็นโหมด Reading Mode หรือว่าเป็นโหมดอ่านหนังสือนะครับ ใช้อ่านข้อความต่างๆนะครับ อ่านพอดแคสต์อะไรก็ได้นะครับ และโหมดสุดท้ายนะครับก็จะเป็นโหมด Movie หรือว่าใช้ดูหนังฟังเพลงนั่นเองครับ มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ สิบสามจุดสาม นิ้ว เป็นจอแบบลดสะท้อนหรือว่าจอแบบ anti-glare นั่นเอง ใครที่ใช้งานกลางแจ้ง หรือว่าที่ที่มีแสงแดดรบกวนมากๆ ตัวหน้าจอก็ยังให้ความสว่างที่มองเห็นได้ชัดครับ ในส่วนของความเร็วนะครับ ตัวเครื่องจะมาพร้อมกับชิป ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า Gen แปด ทำความเร็วได้สูงสุด สามจุดเก้าศูนย์ GHz พร้อมกับแรม แปดกิกะไบต์ และ เอส เอส ดี พื้นที่จัดเก็บ สองร้อยห้าสิบหก กิก ทำให้ใช้งานได้อย่างลื่นไหล ไม่ว่าจะเป็นงาน Microsoft Office เปิดเว็บเบราว์เซอร์ แชทกับ เอ ไอ รวมไปถึงงานกราฟิกเบาๆ อย่าง Photoshop CapCut Canva ก็สามารถทำได้สบายครับ ส่วนงาน Software Engineer อย่าง AutoCAD SketchUp ถ้าไม่ได้เปิด Object เยอะมาก ก็ทำได้เหมือนกันครับ การจดบันทึก วาดรูป หรืองานเขียนต่างๆ ก็ทำได้อย่างง่ายๆเลยครับ เพราะว่าตัวเครื่องจะมาพร้อมกับปากกา Stylus Pen ที่รองรับแรงกดได้มากถึง สี่พัน ระดับ เขียนลื่นเหมือนใช้งานปากกาจริงๆ และข้อดีของเขาก็คือมันสามารถเสียบชาร์จและเก็บที่ข้างเครื่องได้เลยครับ ถึงแม้ตัวเครื่องจะบางมากๆ แต่พอร์ตและการเชื่อมต่อต่างๆ Fujitsu เขามีให้ครบเลยครับ มี Type C กับ Thunderbolt ให้มากถึง สอง ช่อง ยู เอส บี Type A HDMI และช่องเสียบหูฟังและไมโครโฟน LAN SD card อีกทั้งยังรับการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ห้าจี และ Bluetooth ตัวกล้องเขามีมาให้ถึง สอง ตัวเลยนะครับ กล้องหน้าจะมีไมโครโฟนในตัว เหมาะสำหรับใช้ประชุมออนไลน์ เรียนออนไลน์ หรือวิดีโอคอลครับ ส่วนกล้องหลังถ้าผมแนะนำจะเหมาะสำหรับการใช้ใน tablet mode ปรับถ่ายเอกสารหรือรูปภาพก็ทำได้อย่างง่ายๆครับ เรื่องความปลอดภัยเขาก็จัดเต็มให้เลยนะครับ ตัวเครื่องรองรับ Windows Hello หรือว่าสแกนใบหน้าก่อนที่จะเข้าใช้งานตัวเครื่อง นอกจากนี้มี Fingerprint ด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการสแกนผ่านลายนิ้วมือ มั่นใจได้เลยครับว่าเครื่องนี้จะปกป้องข้อมูลสำคัญคุณลูกค้าได้ดีแน่นอนครับ แบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนาน หกถึงเจ็ด ชั่วโมงเลยครับ ทางร้านมีประกันตัวแบตให้มากถึง หก เดือน นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยี fast charge แค่ชาร์จ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยก็ได้แบตเตอรี่มากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ มาสรุปกันเลยดีกว่าครับว่า Fujitsu ยู เก้า สาม เก้า เอ็กซ์ เหมาะสำหรับใครบ้าง กลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มคนทำงานนะครับที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กเบาๆ ใช้งานในชีวิตประจำวัน บอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนครับ กลุ่มที่ สอง ก็จะเป็นกลุ่มนักเรียนนักศึกษาที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กที่เป็น two in one สามารถใช้งานเป็นแบบแท็บเล็ตได้ จะจดโน้ตหรือว่าถือ present ก็เหมาะเหมือนกันครับ กลุ่มที่ สาม ก็จะเป็น software engineer ที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กออกหน้างานพกพาคล่องตัว ผมขอแนะนำเลยครับ ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่กำลังมองหาแล็ปท็อปน้ำหนักเบาแบบเป็น two in one ใช้งานออกนอกสถานที่ก็ขอแนะนำเลยครับ ตัวเนี้ยถือว่าตอบโจทย์แน่นอน ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สามารถสั่งซื้อที่ร้าน Comdee to you เลยครับ